ไม่น่าใช่
ฮะ
รอยเวรแล้วไม่โทรหากูล่ะ
มึงเปิดกระเป๋ามึงเปิดกระเป๋าดูอยู่ขวามือบน
อ๋อผมไปดูผู้เล่นพี่โทษที642ครับพี่642
ไอ้เหี้ยกูให้เบอร์ไปก็ไม่โทรมาด้วยนะไอ้
พี่ได้กล่องจูนไหมครับ
เหมือนเอาจำนวนผู้เล่น
เหี้ย
ไหนกล่องจูนมีกี่กล่อง
มาประจานให้เด็กเหี้ย
ได้เป็นเด็ดเหรอพี่อ้าว
มีอยู่กล่องหนึ่งครับ
เอามา
เออแบนเดด
มึง
อยู่ที่เลเบลเดี๋ยว
ให้
ไม่เจอ
ผมไปเอาให้ได้ไหมพี่
มึงไปเอามามึงซื่อสัตย์กับกูไปไปเอามาเดี๋ยวกูซื้อมา
โอเคครับ
เอาอีกไหมพี่
ไม่ใช่
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรทำไมท่าแชมป์มันเป็นอย่างเงี้ย
พยายามจะไม่เข้าเหมือนกัน
เอามองซ้ายมองขวาดิมึงไม่กลัวโดนแทงเหรอมึงต้องมองซ้ายมองขวาป่ะหรือว่า
เออสำหรับประชาชนไง
อ่ะ
ล่ะเออมึงเอาแบบระมัดระวังว่าเดี๋ยวมีใครมาข้าง
มันสำหรับประชาชนมันสำหรับประชาชน
อ๋อ
หลังปะวะเฮ้ย
มันสำหรับประชาชน
เอาแล้วในไฟคือเวลาปั๊มปั๊มอย่างนี้เลยเหรอ
ก็ประชาชนก็เสียเปรียบอะประชาชนเสียเปรียบ
มันไม่ใช่เพนเลยค่ะ
อ๋อ
ใช่ประชาชนเสียเปรียบแก๊ง
โอเคพี่ ไม่ทำอะไรกันอยู่อ่ะพี่
เล่นเกมเป็ดเลยเข้ามาเดี๋ยวจะ
ทำอะไร
อ๋อ
ไปหาโฟกคิงเล่น นี่แหละ
มึงดีกว่าเข้ามาทำอะไร
มานี่
ผมอ่ะพี่
เออ
เข้ามาหาพี่ต้าเข้ามาหาพี่อ้วนเนี่ยผมคิดถึง
โอเค
ใช่เปล่า
เฮีย อาเทนาก็อยู่กันเยอะนะเว้ยแต่คิดถึงอยู่สองคน
ใช่เนี่ย คิดถึงพี่บีอาเทนาด้วยไม่ใช่อะไรหรอกอะไรมาหาไอ้หนวยอะไรอย่างเงี้ย
ขอบคุณโตโต้ไว้ไฮด้วยครับขอบคุณครับสำหรับ
พี่อาร์ตี้
subscribe ขอบคุณครับ
ก็ยังไม่มีกูอีกอะ
พี่บิ๊กบอสเนี่ย
ขอบคุณนะครับผมขอบคุณนะครับ
ไม่นึกอยู่
คือจะให้มีมึงให้ได้แหละแค่นั้นแหละ
ไง ผมคิดถึงทุกคนคิดถึงทุกคนแหละ
กูได้ปะ
มันเอ่ยไปแล้ว
เอ่ยไปแล้วพี่เอ่ยไปแล้วพูดไปแล้วพี่อาร์ตี้นี่คนแรกเลยที่ผมเอ่ยถึง
อันนี้คือมึงอ้วนขึ้นเหรอ
แต่กูให้เบอร์มึงใช่ไหมแต่มึงก็ไม่โทรมาแล้วมึงขอตะพี่อะไร
ไม่ให้ผมจะมาถึงแล้วไงนี่ไงผมจะมาถึงแล้วเมนูน้องมาส่งแล้วผมจะให้ไปรับหน่อย
อ๋อ
แล้วสรุปไอ้เมื่อกี้มึงรู้จักไหม
ไม่รู้ผมไม่รู้ใคร
ไอ้
ผมโทร
กูงง
เหี้ย
ไปแม่
มากเลยมันมีมึง
งบอกขายเอากล่องจูนไหมพี่ผมจะให้พี่มารับไง
ไม่มันแสดงมันมีพวกเคี้ยเลื้อนส้นตีนนะมันแท็กมึง พวกเคี้ยเลื้อนส้นตีนนะมันแท็กมึง
เออ กูก็งงไอ้เหี้ยเบอร์ไม่คุ้นเลยสัส
มันเลื้อนไอ้พวกเคี้ยพวกเนี้ยมันเลื้อน
พรุ่งนี้น่าเก็บให้หมดนะพี่เนาะ
เก็บไม่หมดอะเนี่ยมัน
น่าไล่ออกประเทศไอ้เหี้ยเก็บไม่หมดสักทีไงมันเยอะพวกเคี้ย
เก็บไปเยอะแล้ว
อย่าเน้นเฮี้ยบ่อยพี่เน้นพอพี่พูดเฮี้ยแล้วหันมาทางผมด้วย
ไม่ได้หัดไอ้สัส
โอเค ผมมีอะไรคุยด้วยหน่อยพี่อันนี้ซีเรียสเลยพี่มาสองคนได้ไหม
ว่า
ได้
นี่
ไอ้เหี้ย
คือ
คือกูเห็นหน้ามือกูซีเรียสไม่ลงว่ะ
อย่างที่ผม อะว่าไงพี่ พี่ก็ช่วยจริงจังให้ผมหน่อยสิ
อ๋อโอเค
มึงหันหลังพูดได้ปะล่ะ
ไอ้เปา
โอเค
shouting
เอาผมจะติ้งเหรอ
ดู
ดูข้างล่างซ้ายมันจะมีวงสามวงเห็นไหม
โอเคพี่ เอาอย่างนี้นะเอาหันหลังคุยอย่างนี้นะ
อันนี้เป็น normal นะ
มึงหันหน้าทางเลี้ยงข้างกูแล้วหันออกไปดิ
อ๋อโอเค
ยุติการปะทะเลยเห็นไหมพอมึงมามึงอยู่สงครามเห็นไหมหันหน้าออกมามึงเคยเล่นมึงรู้จักมุมกล้องไหม
นี่ไง อย่างนี้เหรอ
เออ
โอเค นี่ผมมาเขาเลิกตีกันเลยเหรอ
ว่าไง
มานี่ไงก็เห็นมึงไปบอกเขาว่าถ้าใครยังคิดว่าอาละวาดไม่พอจะเป็นคู่มือให้เองเลยเนี่ย
แชงซอเหรอ
เออเอาต่อเหอะ
เออ นี่เขาเลิกตีกันเพราะผมเลยเหรอพี่
ไอ้สัตว์
ไม่ใช่ไอ้สัตว์
อ๋อโอเค
เขาตีมาหลายวันแล้ว
คืองี้อย่างที่ผมเกิดไว้ตั้งแต่แรกอะพี่ตอนที่เราเจอกันใน training กับพี่ต้า
วันที่ training
คือ ผมอะ อยาก พูดตรงๆเลยนะผมอยากให้พี่ต้า มาช่วยที่นู่นหน่อย
อ่าฮะ
เพราะว่าเดี๋ยวเร็วๆเนี้ย ผมจะมีตีกับเสียไม่ได้
ถ้ากูแต่กูช่วยไม่ได้หรอกแต่อ้วนช่วยได้
อะ ไม่ไงพี่ไม่แต่พี่อ้วนอ่ะผมไม่รู้ว่าพี่อ้วนไปได้เหรอพี่ ผมเกรงใจแกไงเพราะว่าแกก็ต้องคุมน้องๆคุมอะไรด้วยไง
มึงอยู่ที่มึงอ่ะมึงอยากให้เป็นแบบไหนมึงลองพูดมาเลยดีกว่า
ผมอยากให้แบบ ถ้าได้พี่อ้วนมาก็ดีแต่ผมอยากได้
อ่ะกูสั้นๆเลยอ่ะมึงอยากได้พี่อ้วนไหมถ้าไม่ได้พี่อ้วนมึงจะว้าวไหมหรือยังไง
ว้าวดีรอเลยอะพี่ ได้พี่อ้วนไปช่วยแบบ คุมไฟไปช่วยแบบบอกแผนบอกอะไรน้องๆมันอ่ะ มันน่าจะผมว่ามันน่าจะได้อะไรเยอะอะจากพี่อ่ะเพราะว่าพี่ประสบการณ์พี่แน่นอยู่แล้วอ่ะ
คือกับกูอ่ะกูกับมึงอ่ะพี่น้องกันอยู่แล้วถูกไหม
ใช่ใช่ใช่
ไม่ใช่ปัญหาหรอกกับพี่อ้วนอ่ะ
โอ้แต่พี่ต้ามาผมก็แบบ
มึงก็ กับพี่อ้วนมึงก็ต้องลองขอเอง
<laughs> ต้องช่วยคุยอะพี่
ไปได้ไป
ผมไม่
คุย
ได้ไปได้
กล้าคุยกับแก
เด้อคุยเด้อคุยเด้อคุยเด้อ
ไปได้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 
จริงเหรอพี่
ไปได้
เอาดี
พอไปได้พอไปได้พอไปได้อยู่ หาจังหวะไปได้อยู่ แต่ว่าไปผมไม่ไปคนเดียวนะก็คือถ้าไม่มีพี่ต้าหรือไม่มีน้องๆไปด้วยผมไม่ไปนะ ก็คือต้องอย่างน้อยต้องมีพี่ต้าหรือน้องๆคนอื่นไปด้วย ก็เนี่ยถ้าอย่างผมไปก็ต้องมีพี่ต้า แต่ถ้าพี่ต้าไม่ไปก็ต้องเป็นน้องคนอื่นไปด้วยอะไรเงี้ย
พี่ต้า ไปไหมพี่ไปได้ไหมพี่อะ
บอกแล้วกูไม่มีปัญหาหรอกกูคุยกับน้องๆอยู่แต่ว่า กับอ้วนอะมึงต้องคุยเองเพราะอ้วนมันก็สไตล์นี้อยู่แล้วรู้ใช่ไหม
เข้าใจพี่
ให้คนอื่นมาพูดไม่ได้เรื่องหรอก
ไปได้ไปได้ไปได้
ชัวร์ชัวร์ไหมพี่ว่าเดี๋ยวจะ
ชัวร์ชัวร์
มีตีกับไอ้นี่เพราะคุยกับพี่เปาไว้แล้ว
แต่กูก็ไม่รู้กูจะช่วยอะไรมึงได้มากน้อยแค่ไหนนะ
แล้วถ้ามีพวกกูแล้วแพ้ล่ะ
โอ
เมื่อพวกกู้เนี่ย
ไม่พาพี่มาแบบมาโดนตบหรอกพี่ผมไม่พาพี่มาลำบากหรอก
มีพวกกูอาจจะไม่ช่วยอะไรมีกูอาจจะไม่ช่วยเฮียอะไรก็ได้นะ
อืม โหประสบการณ์พี่อ้วนนั่นอยู่แล้วอะผมเลสเปกพี่อยู่แล้วอะ
โอ้ย
อ้วนทวิสอ่ะ
CUOG แม่งไปหมดแล้วไอ้เหี้ย
เกิดที่อะไรขึ้นอีกเนี่ย
แม่งยุบแก๊งอยู่ไอ้เหี้ย
ดูดิ
เอ้าแกงอยู่พี่
เออดูดิเถื่อนขนาดไหนกันเนี่ยโอ้โห
พี่ไปรังแกเขาทำไมอะ
ไม่
ยังไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเลย
เอาง่ายๆกูฟูฟังแปนแต่ละแก๊งเขาคุยกันแล้วอ่ะคือเดี๋ยวห่อเข้าหลังปีใหม่เขาจะใส่กันกับแก๊งนู้นแก๊งนี้ต่อด้วยแก๊งนั้นแต่ทุกแก๊งพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าไม่เล่นกับโอเวอร์
<laughs> เออ ทำไมอ่ะ
กูก็เออตามนั้นแล้วกันนะจังหวะมึงมาพอดีด้วยกูก็ตัดสินใจไม่ยากเลย
ไม่ ช่วงเนี้ยผมเห็นพี่เปื่อยด้วยพี่อะไรด้วยถูกไหมล่ะผมก็เลยเนี่ยชวนไปมันกันหน่อยสักนิดสักหน่อยอ่ะเผื่อพี่จะติดใจ
อืม ได้
อืมก็เรื่องอาวุธอะไรเดี๋ยวผมจัดการให้
เฮ้สูบเต็มบก
ไอ้
พี่ไม่ต้องขอบคุณผมก็ได้พี่ต้าพี่
ไอ้แต่บอกก่อนว่ากูสองคนส่งเงินแก๊งปกติพูดเลย ตามนั้นเลย
ไหวอะพี่ได้นะ
เอ้ย
วันละล้านนะพี่
เสร็จตังหลังตู้เย็น
เย็ดล
มึงมีเมนูแอดมินให้เมื่อไหร่เฮียทั้งวันละล้านไหนไอ้สัตว์
ู <laughs> อ่ะเดี๋ยวพี่
ไอ้เฮีย
<laughs> โอ้ยแต่พี่อ้วนไปผมดีใจมากเลยนะเนี่ยพี่อ้วนพี่ต้า ไม่แต่พี่ต้าผมแบบเพราะว่าแกน่าจะมาอยู่แล้วแต่พี่อ้วนที่ผมไม่รู้
ไปได้ไปได้ช่วงนี้ไปได้อยู่
อุ้ยผมครับพี่ผมครับ
ไปได้
เป็นโอ้โหเป็นเกียรติแห่งวงการ์ตูนมากเลยพี่
แต่ก็ไม่ได้ไปได้แบบว่าโอ้ยรัน24 ชั่วโมงมันคงไม่ใช่นะ
โอเคพี่เข้าใจอยู่
เออพอ
แต่
เข้าใจอยู่
ไปแบบนิดๆหน่อยๆได้
ว่าไม่แต่ว่าพวกกูไม่ได้เห็นแก่ตัวถึงขนาดแบบไปแค่รี่อะไม่
แต่ เออไม่ใช่แบบนั้นไม่ใช่แบบนั้น
พวกกูไม่มีพวกกูไม่ใช่คนแบบนั้นจะไปแค่รี่อะไรเงี้ยไม่พวกกูไปเล่นไปรันแก๊งไปกูรู้ว่า mood แก๊งคืออะไรกูไม่ได้ไปแค่รี่แน่นอนไม่ต้องเป็นห่วง มึงมีรับรองมึงจะได้ mood แก๊งจะได้เงินแก๊งเหมือนกับชาวบ้านปกตินี่แหละ
โหได้พี่ต้ามา mood แบบผมคิดถึง mood แบบอาเทนาอะไรเงี้ยมากเลย แต่พี่เข้ามาตลอดเนาะไม่น่าเหมือนแบบอยู่อาเทนาอะไรเงี้ยเดือนเดือนนึงเห็นครั้งอะไรเอาโทษทีโทษทีพี่โทษทีพี่
ตีนแล้วเอากดตีนซะแล้ว
โทษนะพี่
เฮ้ยหาคนไปแทนดีไหม
<laughs> ไม่เอาพี่นี่แหละ
อ๋อ
ผมแบบได้หัวแก๊งอาเทนาหัวแก๊งโอเวอร์แบบโอ้โห
เอ้ยหัวแก๊งอารีนาหัวแก๊งโอเวอร์หัวแก๊ง XD อ่ะ
แล้วไปตีอะเสียไม่ได้แล้วเสือกแพ้อีกโอ
แล้วก็แพ้
้
แล้วก็แพ้เขาไอ้เหี้ย
แล้วก็แพ้เขา
ฮาเลยนะมึงไอ้เหี้ย
ไม่มีไม่มีหรอก
และ ตอกตอกก็จะประมาณว่านี่มึงรวมกันแล้วเหรอ
<laughs>
รวมกันได้แค่นี้เหรอ
ไอ้เหี้ย
ไม่ผมไปคุยกับพี่ต๊อดกันแล้วว่าขอตีไหมพี่ต๊อดแกบอกใส่
อ๋อกระชับมิตรเหรอกระชับมิตรหรือไง
ไม่ตีจริงจังเลยพี่ต๊อดบอกเอาให้ยับเลยเอาให้แตกเลย
นั่นแหละ เอาพี่แล้วพี่เปาเขาจะเจอว่าเขาจะไม่ตกใจเหรอ
เอารออะไรแกผวาอยู่พี่เปาอ่ะ
ไม่เดี๋ยวแล้วคือตกลงคือยังไงคือ
เออ
SMD ชุดที่อยู่ มึงที่มึงอยู่เนี่ยชุดเดียวกันกับที่นู่นเหรอ
ไม่คือเจนใบแดงพี่
เจนใบแดง
เรียกพูดเจนใหม่ดีกว่าให้เกียรติคนหน่อย
เอาไม่
อ๋อโอเคพี่เจนใหม่พี่ไม่เจน
เออ
เจนใหม่เจนใหม่
ซื้อขาย OC พี่เจนนั้นอะ
เจนใหม่อ่ะแล้วไม่แล้วพี่เปาเขาลงมาเล่นด้วยเหรอ
ลงมาเล่นด้วยผมคุยกับแกแล้วแกบอกรอกาชามาเดี๋ยวแกจัดให้เต็มที่เลย
อ๋อ อ๋อแกจะเล่นอยู่ฝั่งไหน
จะ จัดให้เราหรือจัดให้เขา
เออแกจะเล่นอยู่ฝั่งไหน
จัดให้เขาดิ
แกจะ อยู่ แกจะเล่นอยู่เสียไม่ได้พี่
อยู่ฝั่งนู้น โอ
จัดให้เขานี่
ใช่
้ได้
จัดให้เขา
จัดไอ้คำว่าจัดให้เต็มที่ไม่เหมาะกับเราแล้ว
ได้ดิ ได้ดิ ได้ดิถ้าพี่เปาอยู่ฝั่งตรงข้ามมาได้ดิ
ไม่คือผมอะไม่เคยเล่นฝั่งตรงข้ามกับแกเลยเนี่ยผมว่าเป็นมันเป็นครั้งแรกของผมเหมือนกันที่จะได้ตีกับแกแบบฝั่งตรงข้ามอะ
เออ ได้มันดิ
แล้วมึงบัฟเขาได้ไหม
เอาบัฟร้อยดิรออะไรอะ
<laughs>
ไอ้คอมขึ้นสนิมอะไรเงี้ยนะ
ผมหมั่นมานานแล้วโอ้ยพี่
เอาก็มึงบอกบัฟร้อย
ก็ไม่ขนาดนั้น
อ๋อขอโทษครับพี่เปาไอ้ซอบอยพูด
นั่นแหละพี่แต่ผมว่าน่าจะสนุกอะถ้าพี่ไปด้วยอะ เพราะว่าเดี๋ยวหลังเดี๋ยวมันจะประมูลสักวันที่9อะอีกประมาณวันสองวันนะพี่แล้วเดี๋ยวหลังประมูลอะเดี๋ยวผมว่าจะ ซัดยาวๆเลยเพราะว่าเดี๋ยวจะเดิน story จะเดินอะไรยาวๆเลย
อืม
เพราะว่าผมก็ไม่ได้ตีมา นานอยู่อะพี่
แล้วพวกพี่เข้าไปประมูลด้วยได้ป่ะอยากไปดู
มาดิพี่ว่างมาไหมล่ะก็เดี๋ยวพาเขาสล็อตเลยว่างอยู่สองพอดี
ได้ไหม มา ป่ะก็ไปประมูลไปเลยป่ะ
วันฮะ
ให้เขาเริ่มประมูลมาตอนนี้ได้ไหม
เดี๋ยวไม่ได้
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่พี่
พี่จะบ้าเหรอพี่
ประมูลวันไหนนะ
วันที่9 2 ทุ่มพี่
วันที่9 2 ทุ่มโอเควันที่9มีงานธุรกิจพันล้านเดี๋ยวพี่ยกเลิกทิ้งกันไปเลย
cancel เลยเหรอ
ไปประมูลรถดีกว่า
อุ้ยขอบคุณครับพี่
โอ้ชีวิต
มึงก็เชื่อกูนอ
ขอบคุณครับพี่
เออ
อุ้ยแค่คิดผมแค่คิดก็ขนลุกแล้วอ่ะพี่อ้วน XD พี่ต้า XD ใส่สูทอ่ะแล้วเดินปะโปงโบงอ่ะ
ใช่แล้วก็โดนพวกไอ้หลุยไอ้แก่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 
<laughs> ผ่าบงบง เออเออโดนแล้วก็โดนไอ้หลุยแล้วก็
โดนด่าไอ้แก่โดนพาไปตบเล่นอะไรเงี้ยไอ้เด็กมันถอนงอกอ่ะ
เออ แล้วก็โดนไอ้หลุยด่า
ไอ้มึงก็ไอ้แก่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 
ไอ้เหี้ย เออ ไอ้หลุยเอาไม้โขกกับบาลเสร็จตายซะไอ้โง่ไอ้เหี้ยไอ้แก่ไอ้โง่ไอ้
ไอ้แก่แก่แก่
<laughs>
ด่าอีกไอ้เหี้ย
อันนี้คือที่มึงขนลุกใช่ไหม
เออขนลุกกันแหละแค่นี้ก็ขนลุกละ
ไอ้เหี้ยแค่คิดกูก็ผวาอะไรเหี้ย
ไม่กูอธิบายมุมนี้ก่อนแล้วแก๊งมึงเขา มึงคุยกับแก๊งมันหรือยังมึงมาคุยเองหรือเปล่า
เออ
ไม่ผม มาคิดไปคุยกับพี่มาพักหนึ่งแล้วแต่ว่าน้องๆอ่ะผมยังไม่ได้บอก แต่ว่ามันว่างอ่ะแน่ๆสองสล็อต แต่ผมจะไปคุยกับน้องๆเนี่ยสักเที่ยงคืนเนี่ยเดี๋ยวจะบอกว่า ให้มันผมบอกมันเลยไม่เล่าว่าพวกพี่จะมา
ก็ควรเพราะว่ามันส่วนหนึ่งอ่ะพี่มองว่า
อืมลองถามความเห็นพวกมันก่อนก็ดีนะ
พี่ใช้คำนี้ดีกว่าพี่มองว่ามันควรทำใจ ก่อนทำไมถึงใช้คำว่าทำใจมันเลวร้ายขนาดนั้นเหรอไม่เว้ยมองว่า กูเห็นอยู่อะว่าพวกมันเป็นยังไงอะ มันซ้อมอยู่กับกูมันตะโกนกลางไฟใส่กูว่าอะไรรู้ป่ะ
เข้าใจอยู่ ว่า
ลูกน้องมึงอะ ลุยเลยลุยเลยบักเข้มเบ๋
<laughs>
เนี่ยมันเจอกูบักเข้มเบ๋กูยังจำอยู่ไอ้บักเข้มเบ๋อะและไม่ใช่คนเดียวนะไอ้อ้วน
พี่อย่าพูดผมอายเขาพี่
ไม่ใช่คนเดียวนะประมาณ 7คนที่ตะโกนแบบนี้พร้อมความบักเข้มเบ๋บักเข้มเบ๋บักเข้มเบ๋เดี๋ยวมึงเจอกูไอ้สี่ตัวแล้วอะ
ผมอายเขา ไม่คือผมยืนหน้าแลนอะไอ้เหี้ยผมโดนต่อยโดนอะไรอะแม่งยังยืนเล่นกันราดน้ำมันเผารถกันเล่นอยู่เลยอะ
ไหวไหมเนี่ยน้องๆเนี่ย
นั่นแหละกูถึงบอกว่าแล้วทีเนี้ย
ไหว
<laughs> พอมันเจอไอ้อ้วนไปเดี๋ยวมันเล่นไม่ได้นะกูบอกเลยนะ
ไม่ผมว่าผมอยากได้แบบนี้ถ้าพี่อ้วนไปอะโห
ถ้ามันเล่นถ้ามันติดเล่นนะ
มันจุกจิกยุกยิกอะพี่ด่าเลย
มันได้บักเข้มเบ๋แน่กูบอกเลย
เออ พี่เอาเลยผมอยากได้ feel แบบนั้นแบบโอเวอร์อะไรเงี้ย
สรุปกูด่ามามันด่าสวนพ่อกูมาฮาเลยนะมึงไอ้เหี้ย
<laughs> ไม่มีไม่มีพี่
ไอ้สัตว์ฮาเลยนะมึง
ไม่มีไม่มีไม่มีแน่นอนไม่มีแน่นอนแต่ผมน่าจะมันน่าจะเคารพพี่กันอยู่อะผมว่า อืม
อืม เออได้
โอ้ดียินดีเลยครับพี่ยินดีมากๆเลยครับพี่อ้วนพี่ต้า
ยินดียินดีเหมือนกัน
ได้ระดับสองหัวแก๊งระดับต้นๆของ FiveM มาอยู่ด้วยนี่เป็นเกียรติมากๆเลยครับพี่
ส่วนตัวกูโอเคนะว่ามึงทำถูกเรื่องหนึ่ง
อืม
เรื่อง
ที่มึงเดินเข้ามาเว้ย เพราะถือว่ามึงก็ยังให้เกียรติพวกกูแล้วถือว่าเป็นรุ่นน้องอ่ะ
ครับพี่รุ่นพี่
ไอ้สัตว์
<laughs>
ผมมองพี่เป็นรุ่นพี่เสมอครับ เพราะว่ายังไงพี่ก็ต้องเลยเป็นรุ่นพี่ผมอยู่แล้วพี่แก่กว่า
แล้ว แต่กูไปสู่มึงเต็มบกนะ
ไม่มีปัญหาพี่ไม่มีปัญหาหรอกพี่อยากได้อะไรพี่บอก
กูสูบมึงแน่ กูสูบมึง
เลย
มึงรู้ว่ากูไม่เล่นไม้มึงก็พูดได้ไอ้เหี้ยมันก็ไม่มีปัญหาดิไม่เล่นไม้ก็เหลือแค่มีด
แน่ <laughs> อืม
มันก็โดนไม้โอเวอร์
เดี๋ยวขึ้นได้เดี๋ยวขึ้นได้เดี๋ยวขึ้นได้
เหงาจัดดีกว่า
โอ้มันถึงขั้นที่โพสต์ทวิตอย่างนี้เลยเหรอพี่โอเวอร์
ก็บอกแล้วเขา
โอเวอร์เหงาจัดอะ
ที่
คุยกันหมดแล้ว
นี่ทวิตเดือด
เขาจะ โอเวอร์ไม่ใช่ไม่มีคนทวิตด่านะมีทุกวันนะ
ใช่เหรอ
มีทุกวันมีทุกวันอะ
เรื่องรูปูนเรื่องอะไรเขาก็ด่าของเขาไปเรื่อย
ปลอมทวิตมาด่าเจอโคตรบ่อยอะ แป๊บนะ
ใคร
ซอคุยกับพี่ต้ามาไหน
จบปูนเป็นศัตรู
ได้ครับพี่
นมฮะ
กันแม่ง
เลข 647 647 647
ทำอะไรครับพี่
เรียบร้อย
แล้วเป็นไงบ้างพี่ที่นี่เป็น
ก็ตามนี้
มึงขายอะไร
ได้หมดเลยพี่เขาขายเท่าไหร่อะ
เท่าที่ฟัง
กูเห็น
ผมไม่รู้อะ
แก๊งมาเขา
คนขาย35,000กูให้มึง35,000แล้วกันนะ
ฮะ
35,000
40,000 40,000ได้ไหมพี่45,000ได้ไหม
กูเห็นคนขาย35,000มึงจะมาขอกู45,000มึงบ้าปะเนี่ย
ช่วยช่วยกันพี่
ไอ้เหี้ยมาไอ้สัตว์
กระเป๋า477ครับ ขอบคุณครับพี่
โอเคนักเกล
วอมึงแก๊งแตกแน่สุดท้ายแล้วผมก็ปล่อยวางผมก็ไม่ได้อะไร
เออ เออ ใช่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 
อืม
ก็คือนั่นแหละพี่ไปช่วยเล่นเฉยๆนะแต่ว่าไม่อย่าใช้คำว่าช่วยเล่น story เพราะว่าเรื่องอื่นพวกพี่ก็ทำ get ปะ
โอ้ได้ครับพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับเลย
พี่ไม่ค่อยชอบกับคำว่าช่วยเล่น story มันดูเหมือนแบบ พวกพี่ไปเอาแต่สนุกอะเรื่องที่ไม่สนุกพวกพี่จะไม่เอาไม่ใช่นะเว้ย
ครับพี่
เพราะฉะนั้นก็นั่นแหละบอกน้องๆมึงด้วย
แต่ พี่ไหวใช่ไหมถ้าสมมติแบบจะพูดให้พี่โผตอนระดับพี่อ้วนผมให้พี่อ้วนส่งของส่งเงินกับผมมันก็ดูยังไงยังไงอยู่อะไหวใช่ไหมพี่
เฮ้ย มันไม่เกี่ยวไอ้เหี้ยมันไม่เกี่ยว
เราก็เหมือนกันคนเหมือนกันแต่ว่าพวกกูอาจจะไปทางที่เขาพูดตรงนะไปทางที่มัน มีอะไรให้ทำหน่อยอะถ้าให้พี่ไปยืน AFK เอาพูดตรงให้พี่ไปยืน AFK stream มันก็ไม่ใช่ป่ะ
เข้าใจพี่เข้าใจเข้าใจ
แต่ถ้าเผื่อไปจกปูนไปหาอะไรไปงัดมีงัดร้านถ้ามีงัดร้านอะไรพวกพี่เต็มที่ได้หมด
ใจมึงต้อง กูเข้าใจคำว่าน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าเว้ย
อ่า
มึงเข้าใจใช่ปะล่ะ
น้ำพึ่งเรือ เสือพึ่งป่า
ช่วยกันแล้วกันนะไอสัตว์
ถ้าคิด
ครับอ๋อครับพี่
ช่วยกันนะ
พี่พูดอย่างนี้ตั้งแต่แรกก็จบแล้วพี่
กูขอโทษกูผิดเอง
<laughs> พี่จะพูดสุภาษิตทำไมพี่โอเค
กูขอโทษกูผิดเอง
แล้วยังไงเนี่ยเฮียไว้ลงไว้ลิสก็ไม่มี
ได้แหละได้แหละเดี๋ยวจัดการให้ได้พี่ไม่น่ามีปัญหาหรอก
พรุ่งนี้ไหมล่ะพรุ่งนี้ค่อยว่ากัน
ได้ได้พรุ่งนี้ว่ากันแต่ว่าพี่จะมาวันไหนพี่จะมาวันที่9หรือว่า
เออพรุ่งนี้ก็ได้
มันจะทันเหรอมันจะไปประมูลรถ
วันประมูลเลยไหม
โอ้กู
ประมูล
ก็
พกตังไปอยู่
ประมูล
ประมูลวันที่9นี่
ประมูลวันที่9พี่วันนี้วันที่7
แล้วกู ต้องโหกูสร้างตัวประมาณ3 วันครึ่งนะกว่าจะหล่อได้
เฮ้ย
โห
แบบเนี้ย
กูว่ามึงไม่ต้องเอาไปเลยให้แกหรอก
พี่
เฮ้ยกูพูดโอ้ยหยอกไอ้หยอก
เออ พี่มีน้องคนไหนแทนพี่ต้าไหมพี่อ้วน
เฮ้ยเฮ้ยเอาไอ้เหี้ยเราทิ้งกันซะแล้ว
สร้างตัวอะไร 3 วันครึ่ง
สร้าง สร้างตัวอะไร 3 วันครึ่งพี่บ้าปะเนี่ย
ไอ้เหี้ยมันเป็นพวกไอ้นี่ไงบัตรชาโดไอชาโดอะไรเงี้ย
ไม่แกจำอันนี้ไม่ได้เปล่าแก จำเลขไม่ได้เปล่า
มัดคละอ๋อเออใช่
พี่ไม่ถ่ายรูปเอาไว้ว่าผมถามจริง
พูดเล่นพูดเล่น
ไม่ผมมันก็ไม่มีจริงหรอกพี่สร้างตัว3
ผมไม่
วันครึ่งอะ
เอาไงพี่จะไปวันไหนผมจะได้บอกน้องๆเตรียมต้อนรับเลย
นั่น อยากไปดูประมูลเราชอบบรรยากาศเวลาเขายกแข่งกันอะไรเงี้ยไม่ได้มีตังค์หรอกแต่ชอบบรรยากาศนั้น
อ๋อ
จำตอนที่เราไปกันได้ไหม
อ๋อไอ้ที่ไปเลยไม่ได้ประมูลเลยนะ
เออแล้วเราไม่ได้ประมูลอ่ะใช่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 เออ
อ๋อที่พกเงินไปให้เขาไปกู้
เออ
อ๋อจำได้แล้ว
ประมาณนั้นประมาณนั้นเอ้ยมึงกวนตีนไม่ได้เอาไว้ไปแล้วสัตว์
โอเคพี่ ตามไปทำหาเลยก็ไม่รู้เหมือนกันพี่ไปยืนแอคเฉยๆอะเออ
เออไปกันเลยไปกันเลยไปกันเลยกันดีกว่า
ใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็น
<laughs> หยอกพี่หยอก
เออโอเค
เอาไงสรุปไปวันที่9ใช่ไหมผมจะได้
เออ
แล้ว
เตรียมอะไรไว้ให้
เดี๋ยวไปวันที่9 เดี๋ยว
เราต้องทำยังไงวันนี้มัน7 แล้วพรุ่งนี้8แล้ว
วันพรุ่งนี้
อ่ะเดี๋ยวไวริสคุยกัน
วันที่ 9 2 ทุ่มเนาะ
เดี๋ยวผมลองคุยให้ ใช่เดี๋ยววันที่9เดี๋ยวนัดกันสักทุ่มทุ่มครึ่งอะไรพี่ทุ่มหนึ่งทุ่มครึ่งเพราะเดี๋ยวต้อง อ่ะเรียงไงวันที่9เข้าสล็อตเลยไหมล่ะ
ได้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 
ได้ได้ได้ใช่ใช่
โอเค โอเค
เริ่มเลยคือสตาร์ทวันนั้นเลยเปิดตัวในงานเลย
สตาร์ทวันนั้นแหละ
โอ้ยเอาดี
คือเดินเหมือนพิตตี้เลย
เย
แบบวงว็งวงแบบ
ด
โอ้
วงวงอย่างเงี้ย
ย ซอม
อ้าวนี่ไอ้กัสนี่ไอ้กัส
ซอมลองเปลี่ยนความคิดดูไหม
หาตัวเลือกไหมพี่หาตัวเลือกอื่นอย่างไอ้นวยอะไรอย่างเงี้ยน่าจะดีกว่ามั้งพี่เพราะพี่ตาแกก็อายุเยอะแล้วว่ะผมไม่อยากเอาแกไปเสี่ยงอะ
เออ พี่ตาพี่ไหวปะเนี่ย
<laughs>
นิ่งเลยนิ่งกิ๊บเลยนั่งเศร้า
หยอกพี่หยอกหยอกอุ้ยน่ารักเชีย
อ๋อหาเศร้าหาท่าอยู่หาท่าอยู่
น่ารักเชีย
หาได้อยู่
หาท่าอยู่
ขอบคุณยังไงขอบคุณพี่อ้วนพี่ตาอีกทีนึงพี่ที่ให้เกียรติผมมากๆเลย
เออส่วนตัวคิดถึงพวกมึงแหละแล้วก็คิดถึงพี่เปาอะไรพวกนี้
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวผมพาไปมันพี่ แน่นอนไม่เหงาไม่เหงา
รู้เรื่อง
แต่ว่าเนี่ยมึงต้องกำชับน้องมึงนะว่ามันก็ต้อง
ได้ได้เลยได้เลยเข้าใจน้องมันก็เข้าใจแหละ
ขึ้นมาอีกเฟสแล้วนะ
ไม่พี่การที่จะเป็นระดับหัวเมืองหัวแก๊งหัวเป็นระดับ
เอ๊ะหัวเมืองวะ
อาจจะแบบหนึ่งอ่ะ คือมันก็ต้องอย่างนั้นอ่ะ
ไอ้เหี้ยเมืองนั้นมันหลายแก๊งไม่ใช่มึงพูดอย่างนี้เขาไม่หมั่นไส้เหรอวะ
มันอยู่แล้วพี่
เอาแต่มา2-1ไม่ได้ใช่ไหม
2-1ไม่ได้มันมีสภา
ที่นี่อยากโดนสัก3-1ไม่รู้ใครจะจัดให้มา
โอ้ย
อยากโดนทั้งเมืองลุมกระทืบอะที่เนี่ยไอ้เหี้ย
เก่งเหลือ โอ้โหเก่งเหลือเกิน
อ่ะแล้วเมืองนั้นพวกกูก็จะส่งนี่แหละถึงถามว่าน้องมึงรับได้เปล่า
พี่ใจเย็นพี่ใจเย็นพี่ใจเย็นพี่มันก็บ่ไหวเด้อถ้าอย่างนั้นนะ
เกิดนึกว่าเดินไปสะกิดเขาอยากโดนสัก2-1ว่ะ
เออแต่ที่นั่นไม่น่าไหว ที่นั่นไม่น่าไหวไอ้เหี้ย
โอ้แล้วงี้ใครจะเขาจะเล่นด้วยพี่อ้วนทำพี่อ้วนพี่ต้ามา
มีอยู่
โอ้
พี่อ้วน
แล้วไอ้เหี้ย
เยอะแยะ อยู่แล้ว
มีอยู่แล้วไอ้สัตว์
เงี้ยเฮ้ยผมว่ามันต้องมีแบบพวกแบบอารมณ์แบบอยากลองของอะ
เอออยากลองมันมีอยู่แล้ว
อยากตบไปแกนี่ว่ะ
เออ กูอยากรู้ว่าระดับหัว
เออ
FiveM มันเป็นยังไงวะไอสัตว์อะไรเงี้ยเออมีอยู่แล้วไอ้เหี้ย
เออ
อ้วนอ้วนโอเวอร์ต้าอาเทน่าจะสักเท่าไหร่กันเชียววะ
เออมันจะสักเท่าไหร่วะกูอยากรู้อ่ะมีอยู่แล้ว
เออ
ดีพี่ผมอยากได้ mood อย่างนั้นพี่เข้ามาพี่จัดได้เต็มที่เลยถ้าสมมติน้องมันดื้อมันอะไรกันนะพี่ด่าได้เลย อืม
มัน
เพราะว่า
ไม่ได้บอกว่ามันต้องเปลี่ยนลุคหรือใช่ใช่มันไม่ดื้อหรอก
กูเชื่อว่าพวกมันไม่ กูว่ามันไม่ดื้อหรอก
มันไม่ดื้อหรอกใช่
ถ้ากลัวพี่ต้าไปอ่ะ
อืม ผมว่ามันน่าจะเกรงใจมัน
แต่
ใช่
น่าจะเคารพอยู่
ก็แอบกลัวว่ามันจะอึดอัดอยู่
เออนั่นแหละประเด็นถึงบอกที่ให้พูดที่พูดอ่ะไม่ได้ไปพูดแบบว่าบังคับมันไม่ใช่ให้มันอยากอึดอัดนะทำแบบ
แอบกลัวมันอึดอัด ให้มันเป็นตัวของตัวมันเองอ่ะเออ
เนี่ย ใช่ใช่
เข้าใจพี่
จะบักเข้มเบ๋อะไรพวกกูก็ไม่ติดหรอกแต่ว่าเออเวลาเล่นก็คือเล่นเวลาจริง
แล้วก็ ไม่ติด
ไม่แต่บางทีผมก็แบบมันก็เกินไปจริงๆนะบางทีมัน
ทำตัวจริง
ไม่แต่
ติดเล่นจนมันอะไรอ่ะ
ก็แค่ต้องบอกมัน
ไฟไม่คอตะโกนบักเข้มเบ๋เอา
เออ
กูกำหมัดเลยสัตว์
เออถ้าเกิดแบบตีอยู่ตะโกนบักเข้มเบ๋บักเข้มเบ๋เนี่ยกูด่าเลยสัตว์
เออ
ได้พี่ได้พี่เต็มที่เลยเต็มที่เลย
เออ
สนุกสนุกแน่นอนพี่สนุกแน่นอน
แล้วไงเดี๋ยวว่าการ
ว่ากันพี่ขอบคุณ
เจอกันวันที่9เลย
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
มากพี่ ขอบคุณมากครับพี่
นี่ไอ
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
ที่ให้เกียรติผมขอบคุณครับขอบคุณพี่อ้วนด้วยพี่
เอามา ทักทายเพื่อนไอ้กัส
ขอบคุณจริง
ไอ้กัส